ขายก็ไม่ใช่ไหม ขายเพื่อที่จะ จะ เอาเงินที่วัดไหม ไม่พูดอย่างนี้เลยไม่
สวัสดีครับ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้ก่อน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 หน้างานเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานนะก่อนหน้างานก่อนหน้าก่อนหน้างานเนี่ยจะต้องเป็นงานวัดสองวัน แต่ เรื่องมันเกิดขึ้นที่ว่า เออจะเอาเงินในวัด ไม่ยอมเสียค่าอะไรเลย แม้กระทั่งค่าไฟ ค่าค่าค่าที่คือไม่ยอมเสียวัดจะไม่ออกอะไรคือจะต้องเป็นพวกแม่ค้า พวกแม่ค้าเท่านั้นที่แบบว่าต้องมา จ่ายค่าไฟ ค่าค่าค่า
เหมือนว่ามาขายแล้วคุณก็ต้องมาจ่ายค่าที่เพื่อที่จะเอาค่าเนี้ย
ไม่ค่าที่อีกค่าที่ก็คือค่าที่ค่าไฟคือค่าไฟก็ค่าไฟแล้วก็ค่าเครื่องปั่นไฟอีก
ค่าที่ อ๋อ
วัดจะไม่เสียใดๆทั้งสิ้น แล้วคราวนี้ organize ที่เป็นคนจัดงานก็คือยกเลิกเลย ยกเลิกเลยเพราะว่า เจ้าวัดไม่ได้เลยไม่ได้เลยแบบว่าจะเอาเงินเอาเงิน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาจังหวัดอ่างทองนะครับก็
เรื่องมันเกิดเนี่ยเรื่องมันเกิดเนี่ยก่อนจะถึงงานจริงอะเรื่องเพิ่งเนี่ยพอพอ
อย่าลืมตุ้งเป็นกำลังใจ ให้กิจดา ด้วยนะ
พอไปคุย
จ๊ะ
ว่าเอาลิเกมา ตกมาอีกอาทิตย์หนึ่ง แม่พี่ไก่ก็มามาคุยกับที่วัดว่าเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่มกราเนี่ย
ใครโอนอ่ะ เท่าไหร่
จะเอ่อขอยืมพื้นที่วัดจัดงานทำบุญ
วันนี้เอาแจ่มไหมครับ
เออ
ทำบุญกระดูกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้เป็ด
ได้นะ
อยู่ดีก็ไปคุยกับองค์ประชุมหรืออะไรก็ไม่รู้
แจ่มนะ
เออ แล้วก็มาบอกว่าก่อนหน้างานโยมอ่ะทางวัดจะจัดงานวัดล่วงหน้าก่อนสองวันนะจะลองดูว่างานวัดจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอแต่พอทีนี้ปุ๊บป้ายอีเจ็ตขึ้น
ยามมองจ้องมา สบตา ถึงกับละเมอ
ไม่มี <coughs> ไม่มีไม่มีไม่มีพวกพี่ไม่มีงานพี่
ประเดิมกันหรือยังยังเลย
อืม
พี่กวางประเดิมให้หน่อย
ไม่มีงานพี่แต่ มีคณะรุ่งฟ้าบารมีอยู่ในงานวัด เหมือนกลายเป็นว่าวัดเนี่ยเป็นคนจ้างมา
อ่าอ่าเขาต้องเข้าใจแบบนั้น
เออซึ่ง แล้วก็ว่าเฮ้ยเกี่ยวอะไรอ่ะ วัดไม่ได้เป็นคนจ้างกูเป็นคนจ้างกูเป็นคนเสียตังค์นะเนี่ย
เออ
แล้วก็ไม่มีไม่มีรูปพวกพี่ไม่มีรูปอะไรเลยทางวัดไม่ได้เอาอีเจตอะไรขึ้นแบบไม่เอารูปพวกพี่ขึ้นไม่เอาเลยแต่มีรูปคณะลิเกขึ้นว่าวันเนี้ยวันเนี้ยเป็นเอาทางวัดเนี่ยเอารุ่งฟ้าบารมีมานะไม่ได้มีเหมือนไม่ได้มีเจ้าภาพอะไรเงี้ยทางวัดเป็นคนเอามาพี่ไก่ก็โทรมาด่าเลยโทรมาโทรมาด่าเจ้าอาวาสเลย พี่ไก่โทรมาด่าเจ้าอาวาสเลยหลวงพ่อ
สวัสดีครับ
ทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ยเออตอนแรกตอนแรกพี่ไก่ยังไม่โทรมาด่าเจ้าอาวาสนะโทรมาด่า organize ก่อน organize บอกว่า อันนี้เรารับเรื่องมาจากหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อให้หลวงพ่อให้พิมพ์แบบนี้ เออหลวงหลวงเอ้ยเจ้าอาวาสอะคือเขาส่งเรื่องมาให้แบบนี้ก็ทำแบบนี้ค่ะไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นงานอะไรเลยเขาบอกจะเป็นงานวัดอย่างเดียว
อุ้ยขอบคุณห้าร้อยครับขอบคุณ
แล้วพอทีนี้ปุ๊บ
ประเดิมนะครับขอบคุณประเดิมนะ
พี่ไก่ก็บอก organize ให้ organize แก้แก้ซึ่งซึ่งทางวัดก็แก้ให้
ทุกคนช่วยกันประเดิมให้ผมด้วยนะครับ
พอแก้ให้เป็นงานทำบุญกระดูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่จบอีก
มีต่อ
มีต่ออีก
มีต่อ
อ่ะพอพออ่ะพอดีเรื่องเออโยมเดี๋ยวโยมเข้ามาคุยกันเรื่องอันนั้นเรื่องอันนี้นะอ่ะแล้วพี่ไก่ก็เข้ามาคุยอ่ะเรื่องพอเสร็จปุ๊บอ่ะหายหายไปประมาณ อ่ะเดือนธันวาเดือนธันวาเสร็จปุ๊บอ่ะมาเดือนเดือนเดือนมกรา ตรงช่วงต้นต้นเดือน อ่ะโยม เดี๋ยวเข้ามาคุยเรื่องอันนี้หน่อยนะขอยืมสถานที่บอกอ่ะทำไมเพิ่งจะมาพูดถึงเรื่องขอยืมล่ะหลวงพ่อเออทำไมต้องมาทำเรื่องขอยืมอะไรตอนนี้ล่ะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องทำเรื่องขอยืมสถานที่วัดก่อนนะอะไรเงี้ยบอกอ่ะแล้วทำไมหลวงพ่อไม่บอกแต่ทีแรกที่เข้าไปหาพระก็มีลืมบ้าง ไก่ก็เลยบอกว่า
ห้าใบแดงนะครับโอ้ยขอบคุณครับ
ไก่ก็เลยบอกว่า อันนี้มันไม่ใช่กิจกิจกิจของญาติโยมที่ต้องมาต้องจำตลอดเวลาหลวงพ่อต้องจำบ้างสิเพราะหลวงพ่อไม่ได้ทำอะไรในชีวิตเนี้ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่เนสวัสดีครับพี่สาว
ด่าเจ้าอาวาส
ขอบคุณนะครับ
ลุงกันด่าเจ้าอาวาส
ด่าดอน
บอก พี่ก็เลยบอกว่าได้ถ้าเกิดเรื่องมากนะ
สู้ๆนะกิดดาขอบคุณครับ
ไม่ต้องจัด
โอ้ขอขอบคุณสองร้อยครับ
ย้ายวัด
ขอบคุณครับ
ถ้าเรื่องมากนะไม่ต้องจัดย้ายวัด ไปวัดข้างๆนี่พูดอย่างเงี้ยวัดเพราะมันจะมีวัดอยู่วัดข้างๆเห็นว่าเขาจะเอาไปต่อเอาไปงานวัดหงหง
อ่า อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยเออเนี่ยอยู่อยู่ตรงแถวเนี้ยห่างกันประมาณสองกิโล โยมก็เลยบอกพี่เลยว่าได้ ถ้าเรื่องมากนะย้ายวัด ย้ายเลย
สรุปแล้วคือต้องยอม
พอสักพักหนึ่งพอสักพักหนึ่งพอมาถึงวัดหลวงพ่อเรียกเรียกพวก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอุ้ยสวัสดีสองพันคนนะ
นายกพวกอะไรเงี้ยมานั่งแบบ
เป็นงาน เจ้าภาพครับ งานเจ้าภาพไม่ใช่งานวัด
คนยังไม่ค่อยนั่งเท่าไหร่เลยเดี๋ยวนี่ว่านี่จะไปตีระนาด นี่ว่านี่ นี่ว่าเดี๋ยวเปิดวงเดี๋ยวนี้จะไปตีระนาด
ทุกคน อยู่โน่นรางวัล
อ๋อลุงแผนเรียกว่าอยากเห็นเรา โอเค
ใครนะ
คือมานั่งเมาส์กันเรื่องงานวัด ไม่น้องถามว่าพี่บอลเอาเรื่องอะไรบอกพี่ไก่เขาอยากดูดำดง บอกว่าพี่ไก่เขาอยากดูดำดงน้องก็เลยบอกเออแต่แต่ในไลฟ์สดวันนั้นมีแต่คนบอกว่า
ขอบคุณ สามร้อยครับตอนนี้น่าจะได้
มีแต่คนบอกว่าให้ให้
เจ้าภาพน้องบอลใช่
จบเพลงนี้เราทำการแสดงเลยครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับทีมงานการแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้าเด็กกฤษดาบารมีพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนก
ลูกน้องน้องเขาบอกว่าเออหนูเคยมาเล่นที่วัดกาไซแล้วไงแล้วไอ้ดำดงอะไรเงี้ย
ต้องขอกราบขอบคุณครับ ท่านเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ ที่ได้ติดต่อ หาเรามาทำการแสดงให้ความไว้วางใจ นะครับงานนี้เป็นงานทำบุญกระดูก
เดี๋ยวผมมานะผมขอไปรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้กับคุณพ่อประยูรผู้บำเพ็ญนะครับโดยมีคุณแม่สมนึกผู้บำเพ็ญหรือแม่ตุ่ม
ถ่ายเดี๋ยวถ่ายตอนที่แต่งดำดง
นะครับแล้วก็ คุณพี่สุรวิทย์ผู้บำเพ็ญนะครับหรือคุณพี่ไก่นะครับแล้วก็นายพรสำริดเยาวรัตน์นะครับหรือเป็นที่รู้จักกันดีก็คือครูบอล ดาวแห่ง TikTok ของเราเองร่วมกันเป็นเจ้าภาพณช่วงโอกาสต่อไปนี้ทีมงานการแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมีพร้อมด้วยสาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนเขาคือเจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทยในขณะนี้ น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ บรรเลงโดยอาจารย์เปาโรจน์ไทยบรรเลง
ก็พอเริ่มเยอะแล้วนะ
แสงสีเสียงมอบหน้าที่ให้กับปัญญากรุ๊ปไรแอนซาว
ตอนแรกพี่จะ พี่จะเอาก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาให้อยู่แต่
และบันทึกการแสดงสดในค่ำคืนนี้โดยยิ้มใหญ่สตูดิโอ เราจะทำเป็นเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นอนัสัญญาณแห่งการแสดงหน้าเวทีณ บัดนี้
น้ำเงิน อุ้ยออกแข่งแล้วยังไม่เสร็จเลย
รีบๆมากันนะคะจะแสดงแล้วนะ วัดห้วยแถลงนะคะรีบๆมานะคะวันนี้นะคะเร็วๆ โน้
ไม่มีคิ้วเลยนะ สวัสดีทุกคนครับขอบคุณที่เป็นความสุขให้พี่นะขอบคุณครับทุกคนช่วยกันตบให้หนูด้วยนะ
มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษดาบารมี และเนตรชนกเพชรวิเชียร
อันอันนี้เป็นเหลือเพจอะไร
สิโร ราบกราบกอง พระน้อง ก่อน ไหว้ ครูมอนพี่ดำรง ยังโห มา ผู้ประดิษฐ์คิดเพลงอันเลอชา
สวัสดีครับหลังบ้านคุยกันสนุกใช่ ตามภาษาเพื่อน
ส่งสำเนียงเสียงภาษา เป็นรัก
หลังเวทีบนรถหกล้อ
มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษดา
บารม
บารมี
ี
ร่วมทำการแสดงโดยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร บรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ โดยอาจารย์ปารภไพบรรเลง
ขอบคุณสองร้อยครับ ขอบคุณนะทุกทุกคนขอบคุณความรักนะ ทุกคน ขอบคุณหนึ่งร้อยครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณสามสิบเอ็ดใบแล้ว ขอสักห้าใบนะ ขอบคุณนะใบ
พระนมหัตถ์นมัสการ
เจอ
ขึ้นเนื้อเกต
ไปข้างล่างก่อนนะ
ครับสวัสดี
สิโรเพศกราบมประนม ไหว ครูปัญจ สิงคร เทพไทย ท่านเป็นครูผู้
ซึ่งเป็นครู ผู้บรรยายบทเส
บรรยาย บทเส
ภา
ภา อีกครูพระ
อีกทั้งครูพระประโคนทัพ
ประโคนทัพ เท
เทวริ
วรี ผู้สิงสถิตอยู่ณห่วงพระเวหา อันมีเดช ศักดิ์สิทธิ์เรื่องนิทาน โปรดจงมาดลช่วยอำน
โปรดจงมาดลช่วยอำน
วย
วย
ชัย
ใจ
สาธุการ อ้าวเฮ้
ตอนนี้ได้ได้สามสิบ สองใบแล้ว สามสองใบแล้วทุกคนขอสักห้าสิบใบเด้อ เช่นอยู่เปล่า
ไม่อยู่เหรอ
ขอบคุณสองร้อยครับ
กินน้ำป่ะ
เอาเอา เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ ต่อไปจะเขียนคิวแล้วขอบคุณสามใบครับตอนนี้สี่สามสิบกว่า สาม เจ็ดใบ สามสิบแปดเอ้ยสามเก้า
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ มาตรฐานลิเกไทยรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีภูมิใจเสนอ อ้าวเฮ้อ้าวอ้าวเย้